ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ในเรื่องของเพจปุ๋ยกิฟฟารีนเพื่อชาวสวนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาสู่เพจแห่งนี้นะครับ แล้วก็ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนที่สินค้าเรามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองมีเจตนารมณ์นะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนร่วมก็คือเข้ามาซื้อสินค้าในราคาต้นทุนนะครับโดยสอบถามรายละเอียดของผมมาได้ หรือท่านจะสมัครใช้สินค้าในราคาต้นทุน มีค่าเอกสารเพียง 180 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนลดถึง 25% เลยนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าใครโอนก็อาจจะไม่มีค่า COD แล้วก็ถ้าใครซื้อทางผ่าน inbox เลยก็ได้นะครับ วันนี้ก็คือในเซลเพจของเรา หรือในการขายของพวกเรานี่ก็คือเราอยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อและก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญนะครับสินค้าเรามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะขอแนะนำตัวแรกนะครับ ก็คือสารจับใบนะครับสารจับใบตัวนี้มีประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยลดแรงตึงผิวนะครับ แล้วก็ช่วยแผ่กระจายมีความเข้มข้น 82 นะครับ ผมก็จะแนะนำสินค้าไปทีละตัวทีละตัวนะครับส่วนตัวที่ 2 สารจับใบนี่ก็คือเมื่อกี้ก็คือเกตกรีนนะครับเกตกรีนนะครับความเข้มข้น 82 นะครับ แล้วก็เกตกรีนพลัสมีความเข้มข้น 46 นะครับ ตัวนี้จะมีธาตุที่จะเป็นต่อพืชอยู่ 9 ชนิดด้วยนะครับ ตัวพลัสมีความเข้มข้น 46 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวแว็กฟรีนะครับ ตัวพิเศษของเรานะครับ ตัวแว็กฟรีนี่คือตัวแว็กฟรีก็เป็นสารเสริมประสิทธิภาพตัวอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือมีประสิทธิภาพและความเข้มข้นสูงนะครับตัวนี้ก็สามารถทะลุทะลวงได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถกินภายใน 5 นาทีสำหรับ 2 ตัวนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะซึมซับเข้าสู่ใบนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถกินได้ภายใน 5 นาทีเลยนะครับเขาเรียกว่าตัวแบ็กฟรีนะครับ เป็นตัวที่กิฟฟารีนเราประทับใจมากครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปก็คือเป็นเมื่อมีสารจับใบแล้ว ทุกครั้งที่ฉีดพ่นทางใบเราจะต้องมีสารจับใบ นอกนั้นก็จะเป็นธาตุอาหารหลักครับธาตุอาหารหลักก็คือ NPK NPK ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ วันนี้ตัวแรกที่ขอแนะนำก็คือสูตร 30 10 10 นะครับ สูตร 30 10 10 เป็นตัวที่บอกว่าช่วยบำรุงใบแล้วก็ทำให้แตกยอดนะครับ ตัวนี้ครับตัวทำใบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหน้าจะสูงตัว N จะสูง N ก็คือไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งจะบอกว่าเหมาะสำหรับพืชที่บอกว่าพืชยืนต้น หรือพืชที่ผลิตดอกออกผลพืชที่เป็นระยะยาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะด้วยนะครับ เหมาะกับการบำรุงทุกส่วนของพืชนะครับ 20 20 แล้วก็ส่วนต่างๆของพืชนะครับ ตรงนี้ครับโอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับส่วน 20 20 เนี่ยมันจะทำให้ใบใหญ่และลำต้นแข็งแรงส่วนกิ่งก้านสาขาก็แข็งแรงรากก็แข็งแรงด้วยนะครับ นั่นก็คือ NPK นะครับแล้วส่วนต่างๆอีกส่วนหนึ่งครับก็คือสูตร 15 15 ก็คือเหมาะสำหรับพืชกินใบนะครับ ตรงนี้ก็คือบำรุงทุกส่วนของพืชกินใบแล้วก็ ผลซึ่งออกใหม่นะครับผลซึ่งขนาดเท่าไข่ไก่หรืออะไรประมาณนี้จนถึงระดับ1กิโลอะไรประมาณนี้หรือผลที่กำลังแตกใหม่นะครับก็คือเราฉีดตรงนี้นะครับใช้15 15เน้นเข้าไปที่ลูกเลยนะครับลูกในส่วนสีเขียวของพืชก็สามารถกินอาหารได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับช่วงทำดอกหรือช่วงสะสมอาหารนะครับตัวนี้ก็คือเราใช้10 52 17นะครับตัว10 52 17นี้ก็คือจะมีตัวฟอสฟอรัสสูงนะครับก็คือฟอสฟอรัส52เลยนะครับ10ก็คือมีไนโตรเจนแค่ 10% แล้วก็มีโพแทสเซียมที่ 17% นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับที่จะทำดอกและเปิดตาดอกทำให้ดอกแข็งแรงนะครับและอีกตัวหนึ่งถ้าฝนตกชุกนะครับผมขอแนะนำตัวนี้ครับ3 53 17นะครับแล้วก็โอเคว่า3 53 17เนี่ยเป็นปุ๋ยที่บริษัทกิฟฟารีนทำออกมานะครับแล้วก็ในช่วงของทำสะสมอาหารหรือทำดอกเช่นเดียวกันเปิดตาดอกได้ครับตัวนี้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือสูตร6 20 30นะครับเหมาะสำหรับที่สมมติว่าเป็นมันสำปะหลังก็ทำให้ลงหัวได้แล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้ในพืชผลชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ยิ่งทุเรียนอยากเพิ่มน้ำหนักอะไรต่างๆนี้ก็สามารถที่ทำได้แล้วก็เงาะอะไรพวกนี้ก็สามารถที่ใช้6 20 30 ได้หรือผักกาดหรือกระหล่ำที่จะให้ออกห่อหัวห่อแล้วหัวมันใหญ่น้ำหนักดีก็ใช้6 20 30 ได้ครับแล้วอันนี้คือสำหรับปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับก็คือ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 สูตรนะครับ6 สูตรในกิฟฟารีนนะครับก็คือว่าเราสามารถใช้ตามระยะและก็ในร้านของเราเพจของเรานะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกซื้อได้หรือผมจะจัดให้เป็นชุดๆนะครับว่าชุดไหนที่ใช้ทำใบชุดไหนที่ใช้ทำดอกชุดไหนที่สะสมอาหารหรือชุดไหนที่ก่อนจะเก็บเกี่ยวหรือชุดทำดอกประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่างๆนะครับตัวนี้โอเคแล้วเมื่อมีสารจับใบนะครับสารจับใบผมก็ขอแนะนำตัวนี้แล้วก็อันนี้คือพระเอกอันนี้คือนางเอกครับนางเอกก็คือโบรอนกับแคลเซียมนะครับโบรอนกับแคลเซียมคือสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้โบรอนเนี่ยมันก็จะไปห่อหุ้มแคลเซียมคือถ้าเมื่อมีสารจับใบแล้วก็จะมีธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารหลักก็จะมี NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วธาตุอาหารรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเขาเอาแคลเซียมกับ โบรอนเข้าด้วยกันนะครับก็คือตัวนี้มี แคลเซียม 9% โบรอน 2% นะครับ เหมาะสำหรับโอเคป้องกันผลเน่าได้แล้วก็ทำให้ติดดอกแล้วก็โอเคว่าดอกไม่ร่วงครับตัวนี้กันร่วงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มะเขือเทศหรือทุเรียนอะไรต่างๆที่ขาดโบรอนกับแคลเซียมเนี่ยไม่ได้ครับตัวนี้ก็คือสิ่งส่วนที่สำคัญนะครับวันนี้เราใช้ได้กับทุกพืชนะครับอย่างเช่นผักกาดจะให้ห่อดีหรืออะไรต่างๆเนี้ยเราใช้โบรอนกับแคลเซียมได้ป้องกันเน่าแล้วก็ทนทานต่อโรคและแมลงได้นะครับตรงนี้ครับสำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือซิงค์สังกะสีนะครับถ้าสังกะสีเนี่ยก็คือเป็นหลักๆก็คือวันนี้เรามีสารจับใบมีธาตุอาหารหลักมีโบรอนแคลเซียมมีธาตุสังกะสีสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือธาตุสังกะสีเนี่ยถ้าขาดธาตุสังกะสีใบก็จะหงิกจะงอนะครับใบก็จะหงิกจะงอนะครับตัวนี้ธาตุสังกะสีนี่คือส่วนสำคัญถ้าคนขาดธาตุสังกะสีก็ผิวพรรณจะไม่ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแต่ว่าโอเคว่าถ้าพืชเนี่ยก็คือเป็นพืชล้มลุกหรือเป็นพืชอะไรถ้าขาดซิงค์ก็ใบจะหงิกจะงออย่างเช่นพวกพริกพวกอะไรต่างๆนี้ก็จะหงิกจะงอเหมือนกันใบทุเรียนก็จะหงิกจะงอใบส้มโอใบอะไรต่างๆนะครับพืชผลต่างๆก็จะหงิกจะงอ เช่นเดียวกันนะครับนี่คือหลักการของการให้ปุ๋ยนะครับธาตุต่อไปก็คือธาตุอาหารเสริมนะครับมาเมื่อมีธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็จะมีธาตุอาหารเสริมครับตัวธาตุอาหารเสริมก็คือตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย liquid iron นะ liquid iron ก็คือธาตุเหล็กครับเป็นธาตุเหล็กนะครับเขาเรียกว่าธาตุเหล็กแต่ในขณะนี้นะครับเมื่อกี้ผมธาตุรองไปแล้วนะครับก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับเราก็จะมีแมกนีเซียมนะครับ liquid iron ก็คือธาตุเหล็กครับตัวนี้คือแมกนีเซียมถ้าพืชสีเหลืองใบเป็นสีเหลืองเหลืองก็คือเกิดได้หลายกรณีครับเกิดจากแล้งจัดหรือร้อนจัดหนาวจัดฝนตกชุกแล้วพืชกินอาหารไม่ได้ก็เช่นเดียวกันครับวันนี้เราขอแนะนำ2ตัวนี้ครับถ้ามันขาดธาตุจริงๆก็คือ liquid iron คือธาตุเหล็กแล้วก็แมกนีเซียมบวกเข้าด้วยกันครับใช้อัตราที่น้อยนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดที่โบชัวอยู่แล้วนะครับในข้างในนะครับโอเคผมขอแนะนำ2ธาตุนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่างๆก็ยังยืนหยัดอยู่ที่เดิมนะครับวันนี้ก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ blue chelate blue chelate ก็คือธาตุทองแดงนั่นเองคือการขาดธาตุทองแดงเนี่ยใบก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็นคล้ายๆเชื้อรานะครับธาตุจริงๆแล้วมันก็อาจจะเกิดจากการขาดธาตุทองแดงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ blue chelate ก็ blue chelate เนี่ยไม่ได้คล้ายเรากินเกลือนะครับถ้าเกลือทะเลหรืออาหารขาดอาหารทะเลกินเกลือทะเลเนี่ยเราก็จะเป็นคอพอกแต่ตัวเนี้ยเราค่อยๆเติมเต็มเข้าไปนะครับในบางส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือหลักๆก็จะมีพวก แมงกานีสครับคือแมงกานีสเนี่ยช่วยยืดระยะเวลาของพืชและก็ทำให้พืชเก็บเกี่ยวได้ระยะเวลายาวนานต้นมันโทรมเนี่ยต้นทุเรียนโทรมต้นมังคุดโทรมต้น เงาะโทรมอะไรประมาณนี้หรืออยากเก็บเกี่ยวได้นานพริกเนี่ยเวลาเราจะเก็บเกี่ยวได้นานเราก็ใช้ แมงกานีสเข้าไปเขาเรียกว่าไบรท์กรีนนะครับตัวนี้ครับแล้วอีกตัวหนึ่งซึ่งผมประทับใจในกิฟฟารีนอีก2ตัวนะครับผมลืมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับโมเดมโมลิบดีนัมนะครับคือโมเดมเนี่ยก็เป็นธาตุอาหารเสริมเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็คือตัวโมลิบดีนัมเนี่ยจะไปช่วยยืดขั้ว ยืดยอดนะครับยืดยอดครับเหมาะสำหรับพวกถั่วพวกตระกูลถั่วหรือพวกตระกูลที่เป็นเครือนะครับเป็นเถานะครับตรงนี้เราจะใช้โมลิบดีนัมได้นะครับ3ตัวนี้ที่กิฟฟารีนนะครับก็คือนำมาแล้วก็ประทับใจนะครับก็ตัวแรกก็ผมจะขอแนะนำก็คือ 3000 นะครับทาง เขาเรียกว่ากระทรวงเกษตรไม่ใช่กรมวิชาการเกษตรกรมวิชาการเกษตรเนี่ยครับคือต้องบังคับให้โอเคเขียนสูตรขึ้นมาก็คือ 3000 ก็คือไนโตรเจนแบบปลดปล่อยครับไม่ใช่ว่าโอเคมันไม่คล้าย 4600 มันจะค่อยๆให้กินนะครับตอนนี้เรานำเข้าจากอเมริกานะครับแล้วเราจะลิขสิทธิ์ที่บริษัทเดียวนะครับ 3000 นี้เป็นไนโตรเจนแบบปลดปล่อยเหมาะสำหรับตอนช่วงขยายพูของลูกทุเรียนนะครับช่วงลูกเล็กไปจนถึงลูกประมาณกิโล2กิโลนะครับได้และได้เลยเป็นตัว Top N นะครับหรือพืชเครียดร้อนจัดหนาวจัดตัวนี้ก็ช่วยได้ครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจอร์มิเนตครับเจอร์มิเนตก็คือเป็นกรดอะมิโน19 ชนิดครับตัวนี้ก็ช่วยเรื่องความเครียดของพืชเช่นเดียวกันหรือพวกแค่ท่อนมันหรือจะช่วยในการพืชที่มีอาการเครียดนะครับแล้วไม่เติบโตต่อไม่แตกยอดครับตัวนี้เราช่วยได้ครับหรือพืชตายยืนอย่างนี้ไม่แตกยอดทันทีเราใช้เจอร์มิเนตแทนแล้วก็ตัวที่สำคัญวันนี้ก็คือเกตวอลอีกตัวหนึ่งครับก็คือช่วยในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าได้เพราะว่าเหมือนกับเขาเรียกเหมือนกับไอ้หลอดนะครับถ้าหลอดมันบีบบูบี้มันท่อน้ำเลี้ยงไม่ดีก็อาจจะทำให้รากเน่าโคนเน่าได้หรือต้นโทรมได้ครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ไปทำหน้าที่หล่อเลี้ยงที่ดีครับวันนี้เพจของเราก็จะมีสินค้าประมาณนี้ครับแล้วถ้าท่านมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมได้อีกนะครับ แล้วก็กดไลน์กดโทรศัพท์มาได้ครับหรือท่านจะตัดสินใจซื้อเลยก็สามารถที่จะทำได้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในเซลเพจของเรานะครับด้วยความเป็นกันเองนะครับวันนี้ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ